สุดยอดครับแพ็คคู่ครับ
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้นกเมื่อเมื่อกี้คุณคุณจับนกได้ไหม
หืม
จับนกเนี่ย ไอ้ไอ้นกที่ว่าที่ว่าที่ว่ามัน เฮ้ยอ๋อนี่นกพิราบ อ๋อ ไม่ใช่ผมนึกว่าคุณจับไอ้นกเขาที่ว่าไอ้ตัวเล็กอะ
อ๋อไม่ใช่
ตัวเล็กอะไม่ได้เอา
ไม่ได้
มันมาขอผมกินทุกวันไงทีนี้ผมก็สงสารมันเขานะ
อ๋อครับ
นึกว่าใช่ไม่มี
อ่าไม่มี
เอาแต่นี่ไม่ใช่เหลือเนี่ยนกเขาเนี่ย
ไหน
เนี่ยสองตัวนี่ เนี่ย
เออเนี่ยนี่ใช่ไหม
เนี่ยนกเขาเออเมื่อกี้นี่
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เออแต่ผมขอซื้อเลยนะถ้าคุณจะไอ้นั่นอ่ะเออขอผมขอซื้อเลยคุณจะขายผมเท่าไหร่ก็ได้เพราะมันมาขอผมกินทุกวัน
เราเลี้ยงอยู่อ่ะ
<laughs> เราเลี้ยงอยู่อะนะ
อืม
ที่มาของของเราเลยแหละนกนี้อ่ะ
เออ
มันมาอยู่หน้าบ้านนกพิราบไม่เอา
เออ
นกพิราบไม่เอา
เออเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี่ย
เนี่ยสามตัวนี้เลยจ้ะแม่ลูกเนี่ย
เนี่ย เออแม่ลูกเนี่ย
อืม ตัวนี้ของผมผมเอามา
เหรอ
เออตัวนั้นของเขาตัวนั้นเป็นตัวล่อไง
ต่อ ใช่
เออเนี่ยคุณคุณขายให้ผมเลย
ขอเลยไอ้ฉันก็ของเราอ่ะ
ขอแล้วไม่เอานะขอไม่ใช่คุณอย่าพูดอย่างนั้นนะเขาหาอาชีพเขา
โอ้ อะไรเห็นปั๊บปั๊บปั๊บอะไรก็นึกว่าเขาจับนกพิราบ
แล้วก็จะ
พอที่ไหนได้เป็นนกเขาที่มันเดินเข้าไปกินในบ้านเราอ่ะ
เออเออ
มันก็มันก็
เออเออ
มันก็เชื่องไงสิ
คุณอย่ามาพูดมากเลยคุณกลับไปเถอะ เอานะแต่คุณคุณคุณผมขอเถอะกี่ตัวนะสองตัว
สองตัว
เออเอออะไรคุณจะเอาผมเท่าไหร่ผมไม่ว่าหรอก
ตัว ไอ้นี้ผมเอาไป อะไรผมเอาไปขายให้เขาปล่อยเหมือนกันตัวละร้อย
เออเออ เออมาเอามาให้ให้ผมมามานะ
ตัวละร้อยนะ
เออ สองสองตัวสองตัวนี่ร้อยหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน อ่าเอ้ยสองตัวสองร้อยสิ
สองตัวนี้ก็ร้อย
สองตัวก็ร้อยก็พอแล้วคุณเออไม่
เออร้อยหนึ่งนะ
อืม
เราจะเพราะว่ามันเออ
แจ้ง มาจับหน้าบ้านเราแล้วมาขายเราอย่างนี้
เออนี่นี่มันมันมันอยู่หน้าบ้านผมมันมาขอกินทุกวันนะผมก็สงสารมันนะนะ
เออ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้นกป่าครับไม่ใช่
เอานะขอร้อย
ไม่ใช่
นก
เออมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นกของคุณ
คุณอย่าพูดมากเลยเอาเถอะ
นกป่าเนี่ย
เออเออ นะ
อันนี้นกป่าไม่มีเจ้าของกันนกคนนี้
เออนกคนนี้ไม่มี
แต่
เออ
เจ้าของหรอกแต่ว่ามันมาขอเรากิน
นกคนนี้ไม่มีเจ้าของ
ตายแล้วอย่างนี้อ่ะ
ไง
อย่างนี้ไม่จับ
ตายห่าเลย นะโอเคนะสองคนเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วกันผมก็ไม่ใช่ว่าผมแกเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรก็อาศัยลูกกินอยู่แล้ว
ครับ
นะ
ครับ
เออ นะคนคนเอาตังค์มาเปล่า เอาตังค์
ไม่ได้เอามาหรอก
เอาถ่ายผมผมถ่ายด้วยนะ <laughs> เออ โอเคครับ
สงสารมันไม่ใช่อะไรหรอก
แพ็คคู่ครับ เจ้าราหูอมจันทร์จับแพ็คคู่แล้วครับ จับแพ็คคู่สวยๆเลยครับอือหือ เสียงเล็กกับเสียงใหญ่ครับสองตัวนี้ มาคนละฝั่งมา ติดแพ็คคู่แล้วครับ
มันเดินเข้าไปกินในบ้านเลย
อืม
คงจะเป็นผัวเมียกันนั่นแหละ
โอ้โอ้
อ๋อนกตัวนี้นี่เหลือเป็นสื่อ
เออขอเถอะอ่ะผมให้คุณร้อยยี่สิบแล้วกันนะขอเถอะเพราะว่าผมยังไงก็อาศัยลูกกินอยู่แล้วนะขอเถอะขอเถอะโอเคอันนะช่วยเหลือทำบุญด้วยกัน
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ เข้ากล้องแป๊บนึงผมเอาไปลง YouTube
ขอทำบุญ
เออเออเออนะ
ครับ
นะนะขอเถอะครับขอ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 
โอเคครับ
โอเคครับผมอ่าอ่าอ่า
นี่ครับ ให้ลุงไปเอาไปปล่อยครับ
ครับ
ทางมาต่อนะไอ้นี่ซอยอะไร
ผม ซอยเจ็ดสิบสามอ่อนนุชเจ็ดสิบสาม
อ่อนนุชเจ็ดสิบสามครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนห้างเข้ามาต่อยแล้วครับ
ครับครับ
ลุงเขาหวงครับสองตัวนี้ลุง
ครับอ่าผมขอเถอะผมขอ
ลุงขอซื้อแล้วครับ
อ่าผมขอซื้อเลยนะ
ครับครับครับ
ครับครับครับโอเคครับครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับครับอ่า
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นั่นมันยังมีเลยมันมีลูกด้วยอ่ะ
เออเออมาจาก เออมันมีลูกมันมีลูกด้วยมาขอ
มีลูก
โอ
กิน
เล็กๆอยู่ด้วยอ่ะ
เคครับ ลุง ต่อหน้าบ้านลุงลุง ซื้อไปปล่อยครับ โอเคครับแพ็คคู่เลยครับ สุดยอดครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าราหูอมจันทร์ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ